นั่นเด้อ ได้เก็บแล้วเด้อเพื่อนๆ เก็บฟักแฟงมื้อแรกเนาะเพื่อนๆ ก็เก็บมาใส่กระบะรถไถนี่ละ เดี๋ยวมื้อเช้าสิเก็บเพิ่มเติมอีกอยู่ แต่ว่าตอนเก็บผมบ่มีเวลาถ่ายเนาะ ผมก็เลยมาถ่ายตอนเก็บแล้ว มื้อนี้กะมาถ่ายป่าบักแฟงคือเก่าเนาะเพื่อน มื้อนี้ให้แม่บ้านเก็บถ่าเนาะ ผมติดภารกิจหลายอย่าง ก็เพิ่งจะมาไฮ่มาสวนเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนนะครับ ช่องเกษตรไทบ้าน ก็มาลงคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกตามเคยเนาะ สำหรับป่าฟักแฟงป่านี่ก็เป็นมื้อแรกเป็นทางการเนาะ มื้อนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เนาะ ก็มีโอกาสมาถ่ายทำให้เพื่อนๆ เบิ่ง โอ้ย แสงคือเหลี่ยมแท้เนาะ กะมื้อนี้สิเริ่มเก็บให้พ่อค้าแล้วเนาะ แต่ว่าบางเช้านี่ด้วยภารกิจหน้าที่หลากหลายเนาะ ทั้งเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนำ ก็เฮ็ดงานไปลงทะเบียนเกษตรให้เพื่อนๆ ให้ชาวบ้านเนาะ ก็เลยเพิ่งจะออกมาไฮ่มานา แล้วก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่ง FC เบิ่งเนาะ ติดตามผลงานเด้อเพื่อนๆ จั่งใดกะก่อนสิไปรับชมกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ สำหรับบักแฟงชุดนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเก็บเป็นทางการเนาะ หมากจั่งนี้ก็มื้ออื่นเช้านี่ก็คือสิเก็บได้ ก็ถือว่าหมากเขาสวยเด้พี่น้อง หมากสวยหมากงามอยู่ บ่ยาวจนเกินไปนะ เขาก็กำลังออกดอกออกหมาก ครบอายุเขาเมื่อวันที่ 2 กรกฎานี่แหละ ครบอายุเขา บักแฟงนี่เขามีอายุอยู่ 2 เดือนเนาะ ครบ 2 เดือนเนี่ยคือว่าเฮาได้เก็บหมากเลยเด้เพื่อนๆ ได้เก็บหมาก หมากของเขาก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮาคือกัน มื้อนี้ก็เป็นปฐมฤกษ์เนาะนี่ หมากงามเติบอยู่เด้พี่น้อง หมากถือว่างามงาม สวยใส่นี่ กะมื้อเช้าสิเก็บเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งเนาะ บางเช้านี่บ่มีเวลามาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ จั่งใดกะคอยติดตามตอนต่อไปเนาะ ถ้าเขาสมบูรณ์เขางาม เขากะสิได้เก็บทุกมื้อ หรือว่าเฮาอยากบ่ามือเก็บก็ได้เนาะ ถ้าเฮาบ่ามือเก็บนี่ ก็ถือว่าหมากเขาสิใหญ่ ใหญ่พอดี บ่ามือเก็บนี่ ถ้าเฮาปลูกหลายเฮาสามารถเก็บได้ทุกมื้อเนาะ โอ้ หมากนี่ก็ใหญ่แล้วเด้ แต่ว่าแม่บ้านบ่เก็บเนาะ เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยเก็บตื่ม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆส่ำนี้ก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องไว้นำเด้อ เกษตรไทบ้าน เป็นยูทูบเบอร์คนใหม่อยู่ ยังทำช่องบ่เก่ง การตัดต่อก็ยังบ่ละเอียด ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายเด้ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ก็พามาเบิ่งพืชสวน ในช่วงดำไฮ่ดำนานี่ล่ะ เฮาสิหาพืชชนิดใดมาปลูกช่วงระยะดำไฮ่ดำนาก็ ผมแนะนำก็คือ ป่าบักอึบักแฟงนี่ล่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้เฮาได้ทุกมื้อคือกันเนาะ ถึงว่าสิได้น้อยได้หลายก็ยังดีกว่าบ่มีรายได้เนาะ นี่หมากเขาสวยอยู่ หมากถือว่างาม ว่างาม ก็มีทั่วๆไปเนาะเพื่อนๆ อาจสิพี <laughs> บ่หมดดอก มันก็ซ่อนอยู่ทั่วทีปเนาะ ก็ถือว่าถ้ายอดดีสมบูรณ์ น้ำพอ หรือว่าการดูแลเฮาดีเนาะ เฮาฉีดปุ๋ยทางใบนำ ทางพื้นเฮาก็ใส่ปุ๋ยเม็ดสูตรเสมอเนาะ ทางใบเฮาก็ใส่ตามตลาดได้ <coughs> บ่มีสปอนเซอร์ดอก ผมก็ใส่ปุ๋ยเกรดปุ๋ยหยังตามท้องตลาดเฮานี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะบ่เฮ็ดยาวปานใดดอก ย้านพี่ๆน้องๆรำคาญเนาะ แต่ว่าหมากสวยแท้แน่นอนครับ ขอบคุณหลายๆเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ จั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่เด้อ สำหรับช่องเกษตรไทบ้านช่องนี้ ขอบคุณนะครับ